อืม อ่า อืม
อร่อยไหมลูก
อร่อยไหมล่ะนั่งเงียบอ่ะอร่อยไหม อืม อ่า อืม จับไว้จับไว้ ช่วยหมามาจับเลยเก่งจังเลย ไข่มุกก็อยากมีส่วนร่วมนะ อ่าอืม อ่าอืม เอาไหนลูกอ่ะ อ้าว เก่งที่สุด เก่งที่สุด อืม อืม
หมาใส่น้ำมังเซ
อ่า อืม อ่ะซดน้ำหน่อย
อ้ำ
อืม
อ้ำ
อืม
เก่งจังเลยไอ้เก่งจังเลยไข่มุกเก่งจังเลย
อ่า
เก่งอ้ำไอ้เก่งจังเนาะ อ้ำ
อ้าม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 อืม เดี๋ยว หมาจับให้ไข่มุกอยากจับด้วยอ่ะ ว้ายเกือบล้วงแล้วไหมล่ะเดี๋ยวอย่าพึ่ง